กรณีของงบงวดไตรมาส 3 ของธนาคารต่างๆนะครับ อย่างล่าสุดทางเกียรตินาคินภัทรหรือว่า KKP รายงานผลการทำงานงวดไตรมาส 3 ปรากฏว่ามีกำไรสุทธิ อยู่ที่ 1,305 ล้านบาท ขยายตัวขึ้นมาประมาณ 2% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 3 ของปี 67 แต่เพิ่มขึ้นถึง 69.7% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ก็คือไตรมาสก่อนหน้า สาเหตุหลักก็มาจากการลดลงของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ประกอบกับภาวะทางด้านตลาดทุนที่ปรับตัวดีขึ้นก็ส่งผลทำให้รายได้ที่มิใช่ดอกเบี้ย ปรับตัวสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้จากธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ รายได้จากธุรกิจ Wealth Management รวมถึงรายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจจัดการกองทุนที่ปรับเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรก็ยังคงมีส่วนแบ่งการตลาดนะครับในการเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20.67% ในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมา ด้านรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเป็นไงฮะ
ครับก็มีการปรับตัวลดลงไป 17.5% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับโดยเป็นผลมาจากต้นทุนทางการเงินที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามภาวะของอัตราดอกเบี้ยนะครับส่วนผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับมีการปรับตัวลดลงไป 59.4% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 66 นะครับจากการเร่งบริหารจัดการคุณภาพสินทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงมีการตั้งสำรองที่ลดลงตามการชะลอตัวของปริมาณสินเชื่อโดยรวมนะครับด้านปริมาณสินเชื่อที่มีการด้อยค่านะครับด้านเครดิตนะมีการปรับตัวลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะครับและหากคิดเป็นอัตราส่วนสินเชื่อที่มีการด้อยค่าด้านเครดิตต่อสินเชื่อโดยรวมณสิ้นไตรมาส 3 ที่ผ่านมาครับจะอยู่ที่ระดับ 4.1% แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะจากระดับ 4% นะครับณไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านอัตราส่วนสำรองต่อสินเชื่อที่มีการด้อยค่าด้านเครดิตนะครับก็อยู่ที่ระดับ 135.9% ด้วยกันนะครับ
ก็ดูในแง่ของการตั้งสำรองนะครับก็น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ไตรมาส 3 นั้น มีกำไรสุทธิที่ขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญถึงเกือบ 60% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ที่ผ่านมา
ครับ
ขณะเดียวกันนอกเหนือจากธุรกิจแบงก์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า KKP เขาเด่นในเรื่องของธุรกิจหลักทรัพย์
ใช่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนายหน้าการซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าในแง่ของงาน IB นะฮะงานด้านวาณิชธนกิจซึ่งก็ด้วยบรรยากาศของตลาดที่มันคึกคักขึ้นนะฮะก็ทำให้รายได้จาก2ส่วนนี้มันปรับตัวสูงขึ้นมานะฮะหรือว่าอยู่ในภาวะการที่ดีขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจด้าน Wealth Management ก็ยังคงมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ฟากทหารไทยธนชาติหรือว่า TTB รายงานงบงวด Q3 ออกมาแล้วเช่นกันถูกต้องไหม
ครับก็ไตรมาส 3 นะครับปรากฏว่า TTB นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 5,230 ล้านบาทนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 10.45% ด้วยกันนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับส่วนผลการดำเนินงานในช่วงของ 9 เดือนแรกนะครับก็มีผลกำไรสุทธิอยู่ที่ 919 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 17.08% นะครับโดยได้รับปัจจัยหนุนนะฮะมาจากเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนให้สอดคล้องกับรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองหนี้ที่ลดลงจากช่วงไตรมาสก่อนหน้านะครับส่วนระดับสินเชื่อด้อยคุณภาพณสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับอยู่ที่ระดับ 40,224 ล้านบาทก็ปรับตัวลดลงไป 2% นะครับนับตั้งแต่ต้นปีนะครับหรือคิดเป็นอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือว่า NPL ratio อยู่ที่ระดับ 2.7% ก็ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะครับขณะที่อัตราส่วนการตั้งสำรองต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพยังอยู่ในระดับที่ 149 ตามเป้าหมายที่ทางแบงก์กำหนดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ
149% นะ
ครับ
ขณะเดียวกันในส่วนของธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ครับ
หรือว่าเบ ทางคุณเคนอิจิ ยามาโตะกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ก็เปิดเผยนะครับว่าช่วงไตรมาส 3 นั้นธนาคารมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 7,672 ล้านบาทก็ลดลงมาประมาณ 5.22% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปี 66 ส่วนงวด 9 เดือนแรกของปีนี้นะฮะธนาคารกรุงศรีก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 23,423 ล้านบาท ลดลงมา 7.04% ปัจจัยหลักก็มาจากการเพิ่มขึ้นของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตามการตั้งสำรองที่รอบคอบและระมัดระวังมากขึ้น ก็ดูเหมือนเบรอบนี้เนี่ยอาจจะมาแนว
อืม
conservative
อ่า
ยกกาดสูง
<laughs> ยกขาสูงใช่ใช่
นะฮะก็ตั้งสำรองเอาไว้ก่อน
ครับ
นะก็เลยอาจจะทำให้ตัวกำไรโดยรวมเนี่ยมันดูหดหายไป
อืม
นะอันนี้ก็เป็น งบของ 3 สถาบันการเงิน KKP TTB และ B
ครับ
ขณะที่ล่าสุดเช้านี้นะ
อือฮึ
ธนาคารไทยเครดิต รายงานผลการงานงวดไตรมาส 3 ออกมา
ครับ
ปรากฏว่าเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นเลยนะฮะในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ย ถ้าดูไตรมาส 3 ปี 66 อยู่ที่ 986 ล้านบาท มาถึงไตรมาส 2 ปีนี้ 820 ล้านบาท
ครับ
แต่ไตรมาส 3 ฮะงวดล่าสุดเลยไตรมาส 3/67 กำไรสุทธิอยู่ที่
อือฮึ
1,162 ล้านบาท อันนี้ก็ขยายตัวขึ้นมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ในแง่ของราคาหุ้นเครดิตหลังจากที่ซบเซามานานเช้านี้ก็ดูจะคึกคักกระเตื้องกลับขึ้นมาได้
อือฮึ อือฮึ ครับ
ในส่วนของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตรงนี้เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวของ KKP นะ
ครับ
คือมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญถึงประมาณเกือบ 40%
อือฮึ
นะฮะถ้าเทียบเนี่ยล่าสุดเลยอยู่ที่759ล้านบาท
ครับ
ส่วนไตรมาส 3 ปี 66 อยู่ที่978ล้านบาทและไตรมาส 2 ปีนี้หนักเลยนะฮะ
อือฮึ
1,228 ล้านบาท
อืม
นะตรงนี้ก็ได้เห็นพัฒนาการสำคัญที่เกิดขึ้น ก็ที่เป็นผลนะฮะทำให้ตัวผลประกอบการโดยรวม
ครับ
นะก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นี่ดูโอ้โหรายได้ดอกเบี้ยก็โตนะฮะ
อืม
ก็
ครับ
เรียกกระแสขึ้นมาได้บ้างซบเซามานานนะหุ้นไทยเครดิตเนี่ย
นะครับไทยเครดิตนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับล่าสุดออกมาเมื่อเช้าเหมือนกันกสิกรไทยนะฮะไตรมาส 3นะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 11,965 ล้านบาทก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 11,282 ล้านบาทนะครับนัยยะสำคัญก็คือเรื่องของรายได้จะที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ย ไตรมาส 3 อยู่ที่ 11,643 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยมีรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอยู่ที่ 9,096 ล้านบาทด้วยกันขณะเดียวกันรายได้ที่ เป็นรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะครับก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับจากเดิมที่อยู่ที่ระดับ 38,000 ล้านบาทในไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะครับไตรมาส 3 ปีนี้อยู่ที่ 37,036 ล้านบาทด้วยกันขณะเดียวกันอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตัวผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าการตั้งสำรองนะฮะไตรมาส 3 เนี่ยอยู่ที่ 11,652 ล้านบาทก็ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนตอนนั้นนะฮะ 12,793 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับในแง่ของการตั้งสำรองของกสิกรไทยนะครับ
มีความเห็นจากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับที่ได้มีการประเมินในส่วนของทหารไทยธนชาติ ว่าจากงบงวดไตรมาส 3 นะฮะที่ TTB มีการบันทึกรายได้ทางภาษีเข้ามา 64 ล้านบาทเนี่ย โดยธนาคารเองจากการสำรวจแล้วยังคงมีประโยชน์ทางภาษีคงเหลืออีกถึง 11,700 ล้านบาทนะฮะซึ่งจะสามารถนำมาใช้ได้จนถึงปี 2571 พร้อมกับมีการคาดการณ์กำไรสุทธิในงวดไตรมาส 4 นะครับว่าจะทรงตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่อัตรากำไรทั้งปี 2567 คาดว่าจะเติบโตสูงสุดในกลุ่มธนาคารที่ระดับ 11% พร้อมกันนี้คาดการณ์ตัว Dividend Yield จะอยู่ที่ระดับสูงถึง 7% ต่อปี โดยยังคงคำแนะนำซื้อหุ้น TTB ให้ราคาเป้าหมาย 2 บาท 10 สตางค์คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 15 บาท
นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับในแง่ของ TTB ก็ผลประกอบการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญนะสิทธิทางภาษีที่ยังคงเหลืออยู่นะหมื่นกว่าล้านนะเอามาใช้ได้ทุกไตรมาสถึงปี 71 เลยทีเดียวนะครับ
ก็ขณะนี้ยังรอธนาคารใหญ่นะฮะทั้ง SCB
ครับ
BBL KTB นะฮะที่จะมีการทยอยประกาศงบกันออกมา
ครับ
ก็เริ่มวันนี้เลยใช่ไหม
KTB นี่วันนี้แล้วก็ SCB ก็วันนี้เช่นกัน
SCBX ก็วันนี้
ใช่ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวรอประกาศออกมาให้ครบก็เดี๋ยวคงจะมีการ สรุปนะฮะรวบรวมมาสรุปแล้วก็ทำการวิเคราะห์กันต่อไป
ครับ